ทนตื่นเต้นได้บอกไปอุยปาปัปัปาดปัตึ้ีกคือจบขา้นลงเหรอได้บอกไงแมนมาขาลงเขา,า,า,ลเ,ขาเลยมันเล้าจะไม่เล่นเดียวฟังครจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองหนุ่มลาวไล่ไปพบเจอกับเส้นทางข,ขึ้นเขาลงเขาและป่าไม้อันเชียวสะอุ่มของประเทศไทยสวัสดีครับกับทักทายสไลด์ดีเอฟซีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องยูทูบบาร์เอิร์กลาดด้นะครับ มื้อน,นี้ว่าเอื้อกกสิพาไปชมคลิปเนาะก่อนอื่นก็นขออนุญาตเด้อทางคลิปเตือนสำหรับเบา,บาเวบโซราเซลผมเนานะเแล้วว่าเอื้อสิภาคลิงก์ไว้ใต้คอมเมนินขอไปเบิ่งคลิปเตือนสำหรับคลอง่นได้เด้อครับบ่็นการศึกษาใช้เวลาเนาะครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าคลิปสิตื่นเต้นแหละอานรังอานรังการจำไเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ let's go <S แบบอากาศแบบสดชื่น ي, บบบนี่เดียวเบาโบขันน้ำอยูเทาอยู่ในรถนี่นะเทายังไรอ่าเลยรับอินไอ ธรรมชาติอันเขียวสาอุมอันสวยสดงดงามอันอากาศบริสุทธิ์ุดพองพี่น้องเอ้ยอู้พี่น้องเอ้ยโอ้บาไก่เบาไก่เอ้ยบาไก่ผลุกลรีบระยบเมื่อได้สัมผัสแรกที่ได้เห็นแมนแ้วพี่น้องเอ้สมสื่อแท้เป็นยังเกาะน้ำหนาวน้ำหนาวบหรอเห็นไหอุทยานน้ำหนาวอุทยานน้ำหนาวโมเมนต์น้ำหนาวเ้อเป็นเป็นเป็นชื่อของอุทยานเนาะ ลมสักอีกเกือบประมาณ83กิโลเมตรพี่น้องเส้นทางนี้ปาดเบาไก่ปาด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 โทษโทษโทษโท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 เบาหมูมึงไปที่ไหนเบาไก่เป็นธรรมชาติสองข้างทางต้นไม้เขียวเง่าขจีปุกพุ่มด้วยต้นไม้ที่สุดคารในเต็มปอดเบาไก่สับคาเบียร์ตีเลยขนม่าคือบรรยากาศได้เบาไก่เส้นทางนี้่ฐายแยกความคืนนะพีาน้องอาจจะมืดมีแต่มีบาดปวดก้นสลับซับสอดหรือว่าสลับซับเปลี่ยน เป็นระยะทางนี่คือเครื่ององุปกรณภูเขบาบ่อไก่โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นชิมีป้ายบอกชัดเจนเนอะมองเห็นยังมีป้ายบอกทางลำบากใจอำเภอลมืองสามเจ็ดสกิโลเมตรเพชรบูรณ์109กิโลเมตรเลี้ยวขวาประจางอุทยานน้ำหนาวห,หรือว่าอำเภอน้ำหนาวบ่อกไก่ถึงสิรู่ดึกไปไหนเราพี่น้องเนาะก็ยังมีป้ายบอกทางชัดเจนแต่ถนนคนทางเพ่กกันยังได้คุณภาพด้วยว่ายังดีเนาะพี่น้องเนาะยังดีเด้่พี่น้องนี่ มีน้ำตกทรายทองมีน้ำตกทรายทองบางไก่เออสวนภูกกุมขาวสวนภูกกุมขาวโอ้โหโไอ้ล่มศักเพชรบูรณ์นี่ไปเภอลน้ำหนาวบางไก่โอ้โนี่อำเภออำเภอน้ำหนาวเดี่ยวขวาเดีขวไปทางนี้โอ้โนี่พี่น้องเอ้ยนี่เชียวต่อไปทางเชียวพูดหน่อยเนี่ยนี่คือโอ้ภาพธรรมชาติพี่น้องเอ้ยคล้ายๆกันครับบ้านบานทั้งบ้านบางไก่เนาะทั้งเหนือเนาะแต่ว่าต่างทางแต่ถนนท้องางบ่บ่ ต้องทั้งทางเพิ่นดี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 กว่าบ้าทเอาตัวถึงดีกว่าทั่วถึงแล้วกาพื้นที่เขาทัวถึงเนาะเส้นทางที่เาผ่านเมื่อกี้เนบางไก่จะมีแม่น้ำซื่นแม่น้ำซื่นที่ไหลผ่านเหมือนกับปากห้วยน้ำคงมีบางไก่คงนี่ต้องมีวัดระวังหรือบางไก่ต้องใช้ตัวระวังระวังจะมีด่านตรวจ นะตรวจพวกป่าไม้ที่ผิดกฎหมายแล้วจะมีสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมายนี่คือด่าดนะฮะดานเนาะตรวจสิ่งผิดกฎหมายพี่น้องเลยที่จะออกจากนี่เนาะพี่น้องเนาะเพ่อจะตรวจเช็คอ่าสมมติว่าเจ้ามี่ยังผิดกฎหมายบอขามไปเนาะพี่น้องเนาะถอดถอดถอดถโอ้เหมือนหลอดอุโมงค์ปลาใหม่เลยเหมือนขับรถอยู่ในปลาแหละครับอ่จะต่างกันถนนทุกทางคนดีคนขิ่งลูกเลยเหรอไงนขิ่งลูกเลยพี่น้องเลย อ่าซึมซับกระพรรมศาสตร์แต่ว่าเต็มอิ่มหูอิ่มตาขนาดนด้่อบุ๋ยคือจะเข้าในยว่าพระจนภัยแมนคือเขาอยู่ในอ่าป่าอเมซอนบอ้ ตธรรมชาติของเข้าแระบิดจรการของหนุ่มล่า2คนน้อพี่้องนงเงกันเล่าทียงงานี้เมืองไทยผ่านไปเส็จทั้งไหนเก็จากก็บภาวิาการมาฝากตอนทุกท่านมีอีกคือหนึ่งข้อมผักคุ้มใจของบาวไก่และบาบูาพี่องนอครับมาเส็นทางนี้อีกขั้งที่สองของบาบูเป็นขั้งแรกของบาวไก่ทีแรกว่าเส็ทางอุทยานนำน้าแห่งนี้พี่นองเส็ทางหมายเลขสิบสองเป็นเส้นทางเอเชียน้พี่น้องนอเพื่อจะเชื่อมต่อไปย่งชุมแพและไปพิสโนโล่พี่น้องบาบูดจากม ตเตีนและเส้นทางที่มีโค้งงเงี้ยวบนเส้นทางตามผู้พาัป่าใหม่ไร่เขาพี่น้องเอย๋ยภาพธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์เด้ยังอุดมสมบูรณ์เด้บบอุดมบอุดมสมบูรณ์ดีดบ่เหมือนอยู่ในป่าดีเนาะบ่มีการตัดใหม่จักต้นเดียวเลยพี่น้องเอย๋ยานี่เฮามาหนาแนงและวากายถามมาหนาแล่งจะมีพื้นที่ของไฟใหม่ปา่าโอ้ล่องเห็นเป็นระยะระยะเป็นระยะระยะแต่<อ>ถึงยังไงแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่คนก็ดูแล อย่างตัวผมมีเจ้าหน้าที่เพิ่มข้อดูแลตลอดยิบชั่วโมงเนาะเดินทางไปต่อเลยกันแล้วกันบาวไก่จ้าขึ้นเขาอีเหลียวจ้าขึ้นเขาอีเหลียวมีเขาหลายมีเขาเยอะแยะมากมายบาวไก่อ้าวเนี่ยไปต่อเลยกันแล้วกันของมึงของมึงโค้งนี้บาวไก่โค้งนี้โอ้โหว้าวสัมผัสแรกที่เห็นเขาโค้งนี่ของบาวไก่ตื่นเต้นเป็นจังไรบาวไก่ไปเลยเดี๋ยวู้ขคุณไปสินะ โอ้ยน้ะพี่น้องเอ้ยนี่มิเตะโค้ง,งเนาะมิโค้งไปโค้งมากนะบาโบ,โบนเนา่อ้อวมเบิ้งเอาบาเก้เจ้ามาสัมผัสแหลกจะได้เห็นว,ว้าวพี่น้องเอ้ได้รับซึมซับถึงบรรยากาศธรรมชาติได้เห็นถนนทางเรียบตามไหลเขาบ่าวไก้จุดเด่นของถนนเซนนีนะี่น้องเอ้บางท่านก็บ,บอกว่าเป็นถนนที่อันตรายพี่น้องเอ้มือนีบาโบ่ได้มาสัมผัสได้มาเห็นแล้วเป็นครั้งที่สองนะพี่น้องเนาะภาพรวมของถนนถนนทางเส้นนี้พี่น้องบอลในอันตรายอย่างที่เคยคิดเลยนะพี่น้องเนอะเป็นเส้นทางที สะดวกสบายในการเดินทางบางช่วงแคปินบางช่วงซีเลสนะบางช่วงก็จะเป็นถนนสองเลนแม่เลยกเข้ากับเคาะเข้ากับครับนรามาต่อว่งเราเนาะเข้ากับรต้องใส่ค่อมเร็วว้าวว้าวว้าวนี่สะอ้อนนายพี่น้องเอ้ขึ้นฝาหินไหลน้องมันแต่ภูเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่คงนี่เบาไกลคงนี่เบาไกลว้าวพี่น้องเอ้พี่น้องเอ้นี่คงนี่ เคยเห็นที่เพิน่นว่าเส้นทางนี้อันตรายหลายพี่น้องกะภาพร,มรวมๆพี่น้องอาจจะบ่อันตรายอย่างที่คิดแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เฮาต้องระมัดระวังในการสัญจรเด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็แล้วแต่เส้นทางนี้อาจจะมีอุบัติเหตุไดหลายพื้นที่ว้าว่ากาศเป็นฤด้หนาวว้าวนี่ๆเพิ่นยังปูอัไนก็ปูสีแดงๆไว้เนาะเพื่อกนันถนนลื่นลงจากเขาฝั่งขวา,ขวาเป็นลดที่ลงมาจากเขาโอ้เขาจะปูสีแดงๆไว้เพื่อกันถนนลื่นฝั่งขึ้นจะเป็นถนนสองเลน ฝั่งลูกยิเป็นถนนเล่นเรีย,<อ>รยบเพราะว่าเป็นรถทีบ่บอดเลยใส่กำลังในการลงเขาฝั<อ>่งขาวามือเป็นรถที่ขึ้นเขาจะใส่กำลังในการขาึ<อ>้นเขาทางรถซ้ายทางรถซ้ายใหย้ชิดซ้ายรถขาวขาปฏิวัลแลนทัน้งจองฝั่งขวาแแมนล้วเพื่อจะเป็นการผ่อ,อนประยะในรถการสะสมน้ำเน่ยแม่แล้วพี่น้องเออพวกเอาเพิ่งสังเกตได้ในฟังนั้นทีไม่เล่นเดียวเนาะเ,เป็นถนนสามเลนเราเป็นถนนสามเลนก็จะแบ่งยนตจอดนี่ขาถึงนกับขาลง บกิดบกฝันเลยว่าถนนภูเขปาป่าไม้ทา่าขึ้นเขาของเมืองไทยจะเป็นทางที่สวยงามพี่น้องเอ๋จะเป็นทางที่รา,ยๆๆาดายางยางดียาดีบกไกลขี่ขึ้นมาทีโบหินแบบทางสมัมฤทธจักจักจักหมองว้าวบกนี่นี่นี่เนี้ยเปไกลไหมพี่น้องบกเป็นยังไงบกไกลเห็นเยองเลยอ่าทางนี้โค้งไปตามแนวสันเขาพี่น้องเอ๋ภูเขาป่าไม้ ท่านทางดีขนาดได้พี่น้องโอ,โอ้ระวัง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 โคง้งโคง้งโค้งพี่น้องโอ้ว้าถ้าพี่น้องเลยนี่แล้วก็เลยคือให้ไหลของถนนเส้นนี้ว่าไก่จะมีโค้งนะแต่ที่มีทางขึ้นเขาลงเขาเป็นบาง,างช่วงที่ขึ้นเขาขึ้นภูเขาป่าไม่ขึ้นอุทยานของเมืองไทยนี่จะบอกถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยยังมีหลายยังมีหลายพี่น้องนี่ลงเขามาแล้วพี่น้องจะเป็นถนนทางเรียพี่น้องท่าเรือ ทั้งเดี่ยวจะเป็นสองเลนแล้วบ่าวโบขึ้นเขาอีกแล้วบ่าวไก่โอ้ยขาเย็นไม่ได้บ่าวโวยฮะขาสั่นไม่ได้นี่ปาติโต้บ่าวไก่ปาติโต้บ่าวไก่บ่าวเคยขึ้นอ่าโขงโค้งแบบนี้จักเที่อ่ะปาติโต้พี่น้องเอ๋ยเปลี่ยนจากความบรรยากาศพี่น้องกรุงเทพเมืองไทยพี่น้องเปลี่ยนจากไฟแสงสีพี่น้องเอ๋ยเปลี่ยนจากตึกสูงใหญ่เปลี่ยนจากหางเซืวิ่งพี่น้องมาเบิ่งภาพต้นไม้และภาพภูเขานี่อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ารถนนี่เป็นถนนล้อยฟ้าเดพี่น้องบ่าวไก่เอ่อ้อยฝาจังไหน เราผ่านที่ไหนมันอยู่สูงมันอยู่สูงขึ้นมาจะเห็นหมอกเมฆเ,เห็นเมฆหมอกเลยเพื่อนก็เลยบอกว่าขนาดหน้ามาเป็นถนนลอยฟ้าของเมืองไทยโอ้พี่น้องเลยบอกกันได้ว่าตน้นไม้หลังจากที่เข้าไปอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยนานเนาะจวไปเห็นตึกสูงใหญ่แล้วไเห็นต้นไม้สูงสูงเขียวสะอดแบบธรรมชาติลอยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องนี่นี่บอไหมอ๋อตควงกันแล้วนี่โอ้โอโอโอ นี่พี่น้องเอ่ขึ้นเขาไงขึ้นเขาหาลงไปหาตัวใหม่ปะโบไปหาตัวใหม่เฮ้ยมาบอกไก่เอ้ยถ้าเป็นอุทยานมันจะหาบ่อใดดิหาบ่อใดปะเอ้ามันจะอนุรักษ์คือพันธุใหม่กับบอกไก่ดิหาเห็ดกับอะไรปะเจ้าบ่อใดได้เขาไปบุกลุกพื้นที่เออให้ไรนี่บอกไก่ให้ไรนี่จะเลี้ยงเห็ดเมฆหมอกจางๆเลยบอกไก่เม็ดเม็นี่ยัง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 เห็นนี่เลยพี่น้องนี่ยังเห็นเมฆหมอกจางๆอยู่พี่น้องดิ โค้งนีนี่บ่โค้งนีนีโค้งอันตรายบ่กันอันตรายโค้งอันตรายโอ os os ้โอ้อย <arrivé S 1> โอ้ยโ้งขวาโค้งขวากโค้งซ้ายบอไกเอ้ยเหมือนแบบอ่าเก็มาประจนไพน้ยเ้นอนี่แหละคือโค้งทีอันตรายบอไกโค้งทีตื่นต้นบอไกอ้ ปาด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 ตุ๊กคือโจ๊กขาลงเหรอได้ไก่แมนบอลขาลงเขาอะแมนเขาจะไม่เล่นเดียร์ฟังขอเป็นเล่นเป็นสองเล่นเป็นข้างขืนได้เบาไก่โอ้นปาติตโอ้ขาลงเลยวันนี้เห็นเมฆหมอกว่าเห็นเมฆหมอกหมอกหมอกโอ้จ้างนี่แหละคือท่าง้อยฟ้าบบาไก่ยังเห็นอยู่นะยังเห็นหมอกยังเป็นดอกเนาะอู้ยอู้ยออู้ยอู้ยอู้ยเบาเบาได้เบาเบาเนาะอ้ายอู้ยกันใจทุกโค้งกันใจทุกโค้งพี่น้องเอ้ย นี่ขึ้นเขาอีกแล้วขึ้นเขาอีกแล้ววันนี้บัตโตโอ้เส้นทางขึ้นเขาบ่อไกลโอ้โอ้ขึ้นเขาอะไรยังโค้งอยู่ล้ววันนี้ไอโอ้โค้งกี่แล้วบอโวโค้งแล้วปัตโตโอ้ยโอ้บอกไกลบ่อไกลบ่อไกลโอ้นี่ัดซันหินนี่นะเพื่อนเระวังเลิศระวังหินไหลลงมาเนาะพี่ึ้นเนาะ นี่ยังมีรถเที่ยวอยู่เดลยดิดขนาดว่าบโบเคยมากด้ยบาไก่ยังตื่นเต้นเมื่อไหนมาสัมผัสอีกเลียบนถนนเส้นนี้มาย้ามได้กับบาเบื่อมาย้ามได้กับบายจ้าเถื่อบาไก่นี่พี่น้องเอ้ยเสียงท่าให้ไหลเลยความตื่นเต้นขึ้นโคเส้นทางดีมีรถไปเซนนี่คุณพี่น้องเอ้ยขึ้นมากเ <มา S 2> <อ>สียงทางนี้ปลาที่เขาที่บาไก่เออมีรถรถไปชนบไปเซนนี่มามาโอ้ยโอ้ เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นเล่นเดียวเนาะเป็นเล่นเดียวในบางครับเออเป็นเล่นเดียวละบาดน,นี่เป็นเล่นเดียวเดียวอ๋อนี่คือชกลุ่มเขาชกลุ่มเขาละบาดนี่ปี๊บบาดนี่อ,อู้อู้ไหนพี่น้องเดีไม่เห็นเดี๋ยวพี่น้องมาสัมผัสน้ำหม้อไก่นี่เตือนเต้นควอมระถึกมาลุนแต่ละโคง้งแต่ละโคง้งน้ำหม้อไก่เนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้ลงเลยพี่น้องเอ้ยอู้ เนี่ยเป็นไก่พี่น้องเอ้บนทางอันแสนแนวไกลแล้วก็บวกกับโค้งพี่น้องเอ้ยว้าวว้าววว้านี่คือเส้นทางในภูเขาเียบางไกลเงียนเงียบสงบพ้นสางเลยจงไหนน้องลำพังที่จะเอาหินเอาดินเอาทรายขึ้นมาเขานี่ก็ยังยากอยู่แล้วปอาที่เท้าวากาเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นจังไงเป็นยังไงพระธาตุอินแปลง โอ้มีวัดเี๋ยวมาอยูอย่เทิร์นนี่ก็เลยมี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 ปลา,าจจเป็นวัดป่าได้บ่ไกลโอ้ยมันมีการสมทางอยู่ตลอดตั้งแต่เนาะมีการสมแปลงหรือว่าบุญนะตลอดทุกการซ้ำรุดได้บ่ไกลยเนนมองแล้วซ้ำรุด่ดเห็นโดดเป็นสมไหวสมไหวสมไหวปลาเป็นอะไรเป็นอะไรบ่ไกายเดี๋ยวมีต้นซุงขึ้นมาอีกเป็นอะไรมีบอมีบอมีบอมโห่นี่คือทางหลวงที่เชื่อมต่อระหว่าง ภาคเหนือภาคตะวันออกแลเป็นของนครภาคอีสานเนาะภาคเหนือกับ <f uck> ภาคอีสานในบางไกราเป็นทางเชื่อมต่อนะเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะและภาคตะวันตกในบางไกราเอ๋ยาว <Wow. S 2> ย่มต้นจากอำเภอแม่สอจังหวัดตากบาไกาเอ๋ยผ่านจังหวัดสุขโขทยัยจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดขอนแก่นนะและจังหวัดสุโขทัยจึงไปพิษณุโลกจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาะสินในบาไกา <im> จังหวัดพิษณุโลกโอ,อก,กุ๊บไปกุ๊บมาเลยบาบวกระตือเต้นลายนี่แหละผ่านในหลายจังหวัดบางไกเอ๋ยผ่านจังหวัด พิษณุลโลกจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจังหวัดกะฬสินน้าปะไกนะแล่ไปสิ้นสุดย่ทีเนี่ยจังหวัดมุกดาหารน้วปะไกนะสามาเสียมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านะพีพ่น้องมาเพราะว่าจะเป็นทางประเทศลาวเมียนมานะนี่แหละคือความโดดเด่นของถนนเมืองไทยนะเห็นบอโอพีพ่น้องเองอย่าก็มี่ห้องน้ำคอยบริการเนาะ นี่นี่นี่มะโบนี่เออนี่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 มไก่ผงเลยบปล่าไก่ว้าวนี่นี่นี่ไก่ปลาวะนี่โอ้นี่ไก่ปลาด้วพี่น้องด้วนี่พี่น้องเอ้ยพี่นอเอ้มียังก่อนเก็บผลไม้มาขายโอ้ขายเห็ดเห็ดปลาเห็ดละงงูเออขายเห็ดปลา นี <N arin> ่น oh. oh. ี่นี yeah. oh, ่ม oh, ันขายยังงนี่เออลอกกระเจียวโอเออฟังเมื่อสรงฝีชิมี่เห็นบานเลื่อนพระธาตุนเ่เด้อพี่น้องเด้อออกมาจากขางบนภูเขาเนาะเป็นยุทไฮไลท์ของอ่าอ่านสเนี่น้องเปน้องนี่สันเขาพี่น้องเลยตัวหน้าผาโอ้โวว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 วาววววว นี oh, ่น้าผาพี่น้องอันนี้คืออยู่ทางภาคเรียอก่อนท่าผักอีสานเนาะแต่ท่าอีสานจะมุ่งหน้าไปทางภาคเหนือตะลางของประเทศไทยโอ้มุ่งหน้าไปภาคเหนือพี่น้องอู้หูหอันนี้ขาลงเลยพี่น้องนี่ว้าวนี่ตาผู้พาปลาใหม่อู้หูมเป็นซุ้มของเออ่เนกษตรของกำลังดินเอาไปที่ีิทธิตเจ้าเขา นอาจจะเป็นคขอรัวของข่าคนที่ดูแลอุทยานแห่งนี้เนาะอาจจะเลยเพดุวัตถุยาน์นำน้ำมาแลแ้วบางกายกันที่ว่ารถอรกอกมาขีดเข้าปลาชนที่เข้ามาหากินหรืออาศัยอยู่ในเวนีนะยางเย่าเนี่อืมอือแต่วา่าทั้งขาง,งทั้งตัดตัดต้นดอกต้นไม้ที่บริาหาเรือเรือเรืออเรือออกมาด้วว่า ต้นต้นไม่ทียูริมทางเพื่อบใบวดบังผาสัตนจอดของผูกใส่รงใส่ถนนนะแม่แหลวพี่นอยนี่เลยคือถมน้อ้โเลโอ้ียนหรเอยดิโอ้ตามผูกผาป่าไม้ตามสันสันผาหรือว่าหน้าผาหินพี่น้องไอ้นี่ คือภาพวิถีชีวิตของคนในกืุ่นทีแค่นี้เราก็จะอจะใส่มอเตอร์ไซค์เนาะใส่มอเตอร์ไซค์ประกันการสัญจรนเงเนาะออกมาองอานี้าะโม่รดากาสตร์เป็นร่วนั่จะเป็นคงอะไรบ้างกัโคงอะไรบ้า สองโขงซ้ายและโขงขวาแมนโขงทรัพย์ไปโขงทรัพย์มาไดนะ้พี่หน่อยเรื่องอะไรกัน,นมือ,ปปมนนอ,อนหนึ่งจับมือทัศน์ไปมือหนึ่งจับเกาะตู้รถไปเนียนนได้พี่หน่อยเรืนะ่องสั่นได้พี่หน่อยตัวพี่หน่อยหน้าทรายถ้าเป็นหนาผาทาวนี้ต้นไม้จะเรียกเป็นหน้าผาเห็นหมอกอาจ,จางๆเลยแต่วันะน,นี้ตนะ้นไะม้บุ้งปังได้พี่หน่อยนะเลนหน้าผาวิวธรรมชาติมุ่งกลางแบบสวยวิวสวยดีพี่นะ้องเอ้ย โอ้ล้วลลลงอีกแล้วงอีกแล้วอีกาเมลงทางเขาต่อเนื่องเป็นทางลงเขาต่อเนื่นนอ,องอลุกเร็วอีกบ่ไกลนะพี่น้ออีกสอสามกิโลเมตรจะหอดแล้วพี่น้องสะพานห้วยตองนะผนด้นไปสะพานที่มีต่อม้อสูงที่สุดในประเทศไทยโอ้ โค้งบางไก่โค้งปัดติดโต๊ะพี่น้องเอ๋ยเบิ่งผาบรรยากาศภาพบรรยากาศของถนนหนทางที่อยู่ในภูเขาของเมืองไทยพี่น้องวันลาเซอร์ว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาด้วยโอ้ยลงเขาอีกแล้วลงเขาอีกแล้วบางไก่โอ้ยพี่โบโอ้ยมาตุ๊ที่ใกล้ขับอันสุดสุดเลยเนาะบี่โบเนาะกลบไปถึงสะพานได้ปะสะพานห้วยตองสะพานห้วยตอง สะพานที่มีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพี่น้องมาดี้เขาไปใครเขาโ้าวไปดอง้าองเลยเรื่องอะไรอ่ะทินสันเขาเห็นอ่าภูเขาป่าใหม่ภูเขาเนอเหมือนผู้เขาเนอเอว่าไก่โอ้โหออโค้งนี่โค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวาเป็นขั้วเขาสีเงาสองกิโลเมตรได้แล้วว่าไก่สองกิโลเมตรได้นะนี่คือให้ไหลเลยล่ะเนี่ย ตัวเป็นเราเลยทางขึ้นก็ประมาณสองกิโลเมตรพี่น้องเลยทางลงก็บสองกิโลเมตรแต่ว่าทางล่องจะเป็นเลนเดียวนะพี่น้องเนาะเลนเดียวทางขึ้นจะเป็นชองเลนมาโว้ยเป็นเส้นทางที่มีโค้งยาวสองกิโลเมตรว่าทันมาตัวตัครนึ่ภาพผมสองกิโลเมตรถึงไกลสำหรับโค้งนะโค้งห้อมนะ นี่บากายพ้องเอ้ยพอเอนี่คือเินทางลงเขาเดินทางเขาย่าป่าย่าป่าย่าปเนทาี่นื่นเต้นล้วโอ้โหนี่คือการอะไรก็มอเตอร์ไซค์แว้นไลยสไลบกยนี่นี่นี่ัจะเป็นจุดชมวินะ้วันด้าน้นี่เป็นดินสไลด์ลงมาแล้วหเลาะอ้าบากยเบิ้งอ้า่ยอยถนนงามเยถนเต้นเต้ป็นตะหยาอ่แล้วบไกายเ กับมองชัดเจนนะบนว่ามันมีเส้นเปิ้อเ้นปลามีสีแต่ไม่เฮา่ย่างดีย่างหยบร้อยไปแล้วครับครับอยู่ในกรอบในเขตไปหน่อยไม่คอยเขาเขาไม่เท่าตี๋เขาไม่เท่าเขาเบ้าไก่เอ๋ยบ้าไก่เอ๋ยเนี่ยโอ้ยทุกันใส่เกียร์ตามนั่เป็นที่ไหนบ้าไก่เอขนะเบาโบ้เคยมาแล้วเห็นเส้นทางนี้ยังตื่นเต้นคือเก่าเลยไปหน่อยเลยไล่เดื่อยเตาทีเบ้าโบโบเนี่ยมาเส้นทางนี้เป็นเส้นทางใหม่เล่นสิบสองไปหน่อยเป็นเส้นทางระหว่าง เป็นเส้นทางเอเชียพี่น้องนา้นาวว้าวเจ้านี้คือภาพเหตุการณ์ที่ลินหินสไลด์รูมาเนาะหรือว่าดินสไลด์รูมานี่ บางโมเอ็นกัสิเก็บภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนฝากตอนทุกทางเด้องเป็นของเรื่องถาทายทุกนุ่มทุกท้ออาจจะเป็นคลิปทีเน่าเป็นคลิปที่หนาเบืองหนาเบืองนาลำข้ามเป็นของบางโมลิบรวบรัะตัดตอนเป็นคลิปวิดีโอบางช่วงบางตอนมาฝากตอนทุกทางเป็นของเรืบเลือกเส้นทางทีบาบโมไปเนาะเป็นของรับระยะเส้นทางทีบางโผ่านชิงเทปุ่มโมพานนี่คือการเก็บภาพวิดีโอมาฝากตอนทุกทางนี่คือจดชมวิวทิวทัศน์เป็นสะพานสะพานไรตองออไปนิทรรนไม่ตองเนาะนี่เป็นสะพานที่เกิดอุบัติเหตุบางใคเคยบันไดคลิปวิดีโอมา้องเอ้ย เคยเห็นในทีวีตได้บ่บุแต่ว่าอ่าในรายการเรื่องกินฟันจอเป็นนี่เป็นพนายตรงนี้งนี้ตรงน้มาเอกันเป็นพิเนะพี่งเนาะเป็นสะพานที่เสาตวงมอสูงที่สุดในโละสูงสุดในประเทศไทยโอ้ยโอ้ยบลไกลเอ๋ย หลังจากที่เดินทางพี่น้องเอ๋ยเป็นระยะทางเกือบสองชั่วโมงเดียบา่าวบ่าวไก่บ่าวอเอิงกับบันทึกภาพนะบ่าเบาเองกับบันทึกภาพบรรยากาศของถนนทางมหมายเลขที่สองพี่น้องในเขตอุทยานน้ำหนาวเนี่ยจนมืฮอหอดอำเภอลมศักดิ์เขตอำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศที่บ่าวพวกอ,อยากนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการผจญภัยเป็นมินิผจญภัยของบาวบุเลยกับวา่าใดน้องพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศของตัวเองทีเดินทางพี่น้องเอ๋ยผลเส้นทางได้ทีก็แล้วแต่นี่คือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางและเป็นความดีใจและเป็นความประทับใจนาอพี่น้องเน,งนงาะครั้งหนึ่งในชีวิตเค่อยมาแล้วเก็บภาพไว้นี่บันทึกความทรงจำหายพี่น้อง นะค้นรุ่นหน้าคนรุ่นหลังญาติัวเองได้เห็นหน้าว่าครั้งหนึ่งเบาเองเคยได้มาพี่น้องลงจากของมาแล้วกาสิเห็นเด้อพี่น้องเด้อพาบรรยากาศของถนนนทางพี่น้องทีเพิ่นก่อสร้สางใหม่เนาะพี่น้องเนาะทีเพิ่นปรับปรุงใหม่ให้ดีขึ้นนี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องนี่แหละคือไทยแลนด์ฮอนแล้วฮอนแล้วบากายสถานที่ที่เฮาจะมาเรือบากายเด้อเนี่ยฮะจะเห็นหลังหลัง,ลงก็สิเห็นภูเขา โอ้อะลงมาเอาไกลเ้าทางนี้ทางผู้ชอมอเอ๋ยแล้วเห็นหลังของบาบูบอพี่น้องฝั่งนูน้นฝั่งนูน้นจะเป็นภูเขาทีเลี่ยงไร่สลับซับซ้อนพี่น้องเอ๋ยนี่คือเส้นทางทีบาบูมาพี่น้องมานนจากพื้นทีกุมภาะปีมาถนนหมายเลขที่สองพี่นอ้องอำเภอชุมแพแล้วกะมา บนเขตอุทยานน้ำหนาวพี่น้องด้านหลังเป็นภูเขานี่คือถนนทางที่เพิ่นสร้างใหม่พี่น้องด้านหน้าของบาโบ่เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดเพชรบ,บูรณ์เด้อพี่น้องเด้อะนะฮะเป้าหมายแลปลายทางของบาโบ่จะไปจังหวัดพิษณุโลกพี่น้องเอ๋ยบาโบ่เองเก็บภาพบรรยากาศนะฮะไม้พี่น้องรับชมกับเพียงเท่านี้สีโอลาพาจากพี่น้องไปแล้วพี่น้องขอตัวไปก่อนก่อนจากนี้ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจดดกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิเพื่อสิบระพันธคลิปใหม่ๆของบาโบ่สนับสนุนบาโบ่โดยการบอกกดข่ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้พี่น้้้อองงสสสววัดดีีีพ่นบบบาาายยย๊ไปแล บายบายบ่าวไก่ลายบายบายบายครับบายบายสวัสดีครับสบายดีเอาละครับพี่น้องเป็นจะได้นะครับหลังจากเวิร์กชิพกันเดี๋ยวเนาะสำหรับบ่าวเออเกับผู้หูซื้อดีพี่น้องตื่นเต้นเนาะที่ว่าได้เห็นแบบนี้เนาะสุดยอดอีนนี้อลังการอีนนีพี่น้องเออที่ว่าได้ไปเห็นถนนอันสวยสดงดงามเนาะพี่น้องบัวเขากับปาใหม่อันจะสะอุ่มเนาะพี่น้อง โอ้สุดเกินว่าั้นๆไอ้ดีพี่น้องที่ว่าได้เห็นแบบนี้เนาะแต่ถือว่าเป็นชีพชิปหนึ่งเนาะพี่น้องที่ว่าเป็นชิปที่ดีเนะพี่น้องก็สำหรับชิปนี้ก็บยบแห่เาน้เด้อครับพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอาาื่อทคชิปต่อไปในเด้อครับพี่น้องสำหรับชิปนี้ขอกล่าบข,าขาม,มาสวัสดีบายเนาะ